สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันนะครับ วันนี้ก็เป็นพาเล่น deck ยืม deck ที่ สอง ของ event นี้นะครับ จะเป็น deck Friendship Unite A New Hero ครับ ชื่อ deck เป็น hero นะครับ แต่ว่า main deck อ่ะจะเป็น Armed Dragon เกือบทั้งหมดเลย มี hero แค่ไม่กี่ใบเอง แต่มันก็มีเหตุผลอยู่นะ ที่ว่าทำไมมันถึงชื่อ deck hero นะ เพราะว่าเล่นฝั่ง hero เก่งกว่าครับ Armed Dragon ไม่เก่ง เก่งไม่เท่าฝั่ง hero ครับ แต่ว่ารวมๆแล้วเนี้ยมันก็ไม่เก่งอยู่ดีครับ มันเป็นความผิดพลาดที่เอาสอง deck นี้มารวมกันนะ พอรวมปุ๊บก็เล่นได้สองทางครับ แต่ว่าก็ไม่เก่งอยู่ดี เล่นแบบเท่ๆครับ เพราะว่าตัวมันก็เท่นะ ออกเป็นแบบ Armed Dragon เวลสิบอย่างนี้พลังหมื่นหนึ่งเท่ดี ก็เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์การ์ดแต่ละใบครับสองใบแรกครับเป็นเนออสนะ เนออสก็ก็เนออสแหละ ใบถัดไปเป็น Armed Dragon ตัวเก่าเวลสามครับ ตัวนี้บอกว่าในช่วง standby phase ของเราครับ ถ้าการ์ดใบนี้สามารถส่งการ์ดใบนี้ลงหลุม special Armed Dragon เวลห้าได้ ก็คือมันต้องยืนอยู่ในขณะที่เข้า standby phase เราครับ และพลังมันแค่พันสองยังไงมันก็ไม่รอดครับ normal ไว้กดผ่านมันก็ตายแล้ว ก็คือเป็นตัวไม่ประโยชน์นะครับ พวก Armed Dragon ตัวเก่าครับ เหมือนใส่มาอย่างนั้นนะครับ ไม่ใส่มาให้มันแบบขึ้น dead hand เล่นๆ เพราะตัวที่เก่งอะตัวที่ไม่เก่งสิ ตัวที่พอเล่นได้ครับ คือ Armed Dragon เซตใหม่ Armed Dragon Thunder สามห้าเจ็ดสิบพอจะเล่นได้นะ ถัดไปก็เป็นลูกมังกรลมครับ ลูกมังกรลมบอกว่าสามารถทิ้งมือ ทิ้งมันครับ คู่กับมังกรธาตุลมหนึ่งตัว special Tempest ได้ Tempest ก็คือมังกรลมนะครับ special มังกรลมได้จาก deck ได้เลย แต่ว่าตัวนั้นจะตีไม่ได้นะ วิธีใช้ก็คือพวก Armed Dragon Thunder เนี่ยครับสามตัวเนี้ย มันจะมีเทคที่บอกว่าถ้าเกิดมันโดนทิ้งมือด้วยเอฟเฟกของมังกรครับ จะได้เอฟเฟกนู่นนั่นนี่ อย่างตัวเวลสามเนี่ยครับ ถ้าโดนทิ้งด้วยเอฟเฟกของมังกรจะได้จั่วหนึ่งนะ ถ้าเป็นเวลห้าจะได้ search มังกรเวลห้าหรือมากกว่าขึ้นมือ ถ้าเป็นเวลเจ็ดจะได้ search การ์ดที่ติดชื่อ Armed Dragon ได้เลย ก็ประมาณนี้ ไอเรียกมังกรลมก็เป็นเจ็ดครับ เพราะว่าอันนี้เขาใส่ เอ ซี เจ็ดเจ็ดมาให้ด้วยนะ เอาไว้ เอ ซี คู่กันได้ เอาไว้แก้เบาะครับ บางทีอาจจะได้ใช้นะ ถัดไปก็เป็นตัวเล่นหลักของ deck นี้ครับ Armed Dragon เวลสามนะ ถ้าเกิดโจทย์ตัวนี้ไม่ขึ้น เล่นไม่ได้ครับ deck นี้ ตัวเปิดคือมีแค่ Armed Dragon นี่จะเป็นตัวเปิดฝั่ง Armed Dragon ถ้าเป็น Keeper Dragon Magic เนี่ย จะเป็นตัวเปิดฝั่ง hero ครับ ถ้าโจทย์ตัวนี้ก็เล่น Armed Dragon เอฟเฟกของพวกนี้ก็คือ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ แล้วก็ tribute มันทิ้ง สั่ง special ตัวที่เวลสูงกว่า อย่างเนี้ยครับสามทิ้งมือ tribute special ห้า ห้าทิ้งมือ tribute special เจ็ด เจ็ดทิ้งมือ tribute special สิบ ประมาณนี้ เอฟเฟกก็มีแค่นี้ครับ ยืดยาวก็มีแค่นี้แหละ ถัดไปก็จะเป็นไอตัว Keeper ครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดตอนที่มัน normal หรือ special ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ search การ์ดที่ติด text Polymerization ครับ หรือว่าฟิวชั่นได้ก็คือ ตัวนี้จะ search เป็นเนี่ยครับ Polymerization ใบนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ใบที่เก่งคือใบนี้ Neos Fusion ครับ โม่วัตถุดิบจาก deck ได้เลย แล้วก็เรียก Neos ตามวัตถุดิบเงื่อนไขครับ แล้วก็ถ้าเกิดไอพวก hero ครับ จะตายอ่ะ หรือจะกลับเข้า deck อ่ะ รีมูฟมันกันตายได้ ใบนี้โคตรเก่ง ถัดไปก็เป็น arm dragon เวลห้าครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ ขึ้นมือก็ทิ้ง ไม่สนใจเฟกมาหรอก ตัวนี้ก็เวลห้าครับ เหมือนเวลสามครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ tribute มัน special เวลเจ็ด เทคที่สองก็คือ ถ้ามันโดน tribute ถ้ามันโดนทิ้งด้วยเฟกของมังกร search มังกรเวลห้าหรือมากกว่าได้ ก็คือจะเป็นพวกตัวใหญ่ครับ ตัวใช้ก็จะมีเป็นมังกรลมมั้ง น่าได้ใช้ แล้วก็เป็นพายพายอาร์มครับ ตัวนี้ก็ได้ใช้ครับบางที ถัดไปก็เป็นอาร์มดราก้อนเวลเจ็ดครับ ธรรมดา ไม่มีอะไรครับ ขึ้นมือก็เอาไว้ทิ้งคอร์ส มังกรลมครับ ตัวนี้เป็นอดีตการ์ดเทพที่สุดของยุกิไปยุคหนึ่งเลยนะ ทิ้งมันคู่กับมอนทัสลมครับ search มังกรหนึ่งใบขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้าเกิดมาอยู่ในหลุมครับ รีมูฟมอนลมสองตัว สเปรย์มันขึ้นมาได้ ถ้าเกิดตัวมันโดนรีมูฟครับ จะสามารถ search มังกรธาตุลมขึ้นมือได้ ประมาณนี้เอฟเฟกต์ง่ายๆครับ แต่ว่าเก่งมากๆนะ ถัดไปก็เป็นอาร์มดากอนเวลเจ็ดครับ เทคก็จะเหมือนพวกแก๊งมันครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ tribute ตัวเอง special เวลสิบ ถ้าเกิดโดนทิ้งด้วยเอฟเฟกต์ของมังกร จะได้ search การ์ดอาร์มดากอนขึ้นมือได้ ประมาณนี้ ถัดไปก็เป็นพายอาร์มครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยปั๊มพลังให้อาร์มดากอนนะ ทำให้ถึงหมื่นได้เร็วๆ แต่ว่าเป็นชั่วคราวนะ มันบอกว่าสามารถทิ้งอ่ามังกรธาตุลมหนึ่งตัวจากมือได้ที่เป็น level เจ็ดหรือมากกว่า สเปรย์มันจากมือได้ อ่ะแล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งบอกว่า สามารถโม่อาร์มดากอนหนึ่งตัวครับ จากทิ้งจากมือหรือโม่จาก deck ก็ได้ นอกจากตัวมันเองครับ แล้วก็ชี้ monster หนึ่งตัว ตัวที่ชี้ครับ จะได้พลังเพิ่มขึ้น ตามดาวตัวที่ทิ้งไปอ่ะ ดาวละสามร้อยก็คือถ้าเกิดเราอยู่คู่กับสิบเนี่ย ใช้เฟกครับ โม่สิบอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ชี้ตัวสิบที่อยู่บนบอร์ดเนี่ย จะได้พลังเพิ่มตามดาวนะ คูณคูณสามร้อยก็เพิ่มอีกสามพันเลย ก็ถ้าเกิดอาร์มดากอนยืน เจ็ดพัน อยู่แล้วเนี่ย ใช้เฟกพายอาร์มเนี่ยครับ ก็จะขึ้นหมื่นได้เลย หมื่นก็กดเทคล้างบอร์ดแล้วก็ตี แต่ปัญหาก็คือ ถ้าเกิดใช้เฟกเนี่ยครับ เราจะสั่งมอนตีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็คือใช้ตัวที่เพิ่มเพิ่มพลังไปนั่นแหละ ตี ถัดมาก็จะเป็นไอสปิริตเนออครับ ถ้าฝั่งข้ามประกาศโจมตีสามารถสเปรย์มันจากมือได้ สเปรย์ตั้งกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดทำครับ อ่า มันจะไม่ตายจาก battle ก็คือสเปรย์มาแล้วก็อยู่อย่างนั้นครับ ไม่ตายก็เป็นตัวที่ช่วยเป็นขารับแล้วกันครับ ทำให้เราไม่โดนตีตายง่ายๆนะ แล้วก็มีเทคต่อด้วย ถ้าการไม่สเปรย์ครับ สามารถ search Polymerization ครับ หรือว่าเวทกับดักที่ติดชื่อ Elemental Hero ก็จะเป็นพวกนี้ครับ พวกเวทฟิวชั่นเนออสพวกนี้ แล้วก็ฟิวชั่นพวกนี้ได้ search ขึ้นมือครับ แล้วก็ในช่วง main phase ครับ สามารถเอาการ์ดที่อยู่บนบอร์ดสับเข้า deck เลย แล้วก็สเปรย์ไอเนออสครับ จาก deck ได้ก็คือถ้ามันอยู่บนบอร์ดก็เอามันยัด deck สเปรย์เนออสออกมาจาก deck ได้เลย ก็มาช่วยตีมั้ง ไม่ได้ใจเหมือนกันนะเอฟเฟกต์โซนนี้ไว้ทำอะไร ถัดไปก็เป็น Armed Dragon เวลสิบครับ อันนี้เป็นตัวบอสนะ ก็คือ deck เราครับทำทุกอย่างเพื่อเล่นตัวนี้ เสียมือเสียทุกอย่างครับ เพื่อจะเล่นตัวนี้ให้ได้ ตัวนี้บอกว่า ถ้าเกิดการเป็น special ออกมาด้วยเอฟเฟกต์ของ Armed Dragon ครับ ก็คือ แปลงร่างออกมานั่นแหละ จะได้เทคข้างล่างทั้งหมดเลยตามพลัง ถ้าใบนี้พลังหนึ่งครับ ตัวนี้จะชื่อ Arm Dragon เวลสิบนะ เพราะว่ามันไม่ได้ชื่อ Arm Dragon เห็นปะถ้าเกิดพลังสิบครับ มันบอกว่า อ่า จะไม่โดนย้ายฝั่งครับ ก็คือจะไม่โดนกลับใจไม่โดนยึด ถ้าพลังร้อยก็ไม่ตาย battle ถ้าพลังพันก็คือ อ่า ใน turn ฝั่งข้ามครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ยิงการ์ดฝั่งข้ามได้ใบหนึ่ง ยิงเสร็จพลังเพิ่มพันหนึ่ง ก็คือตอนมาสตาร์ทมาครับ มันจะได้สี่เทคนี้ยืนพื้นเลย แล้วก็เทคสุดท้ายครับ ถ้าเกิดเราปั๊มพลังมันได้จนถึงหมื่นอ่ะ ก็คือทิ้งยิงครับ เท่าไหร่เจ็ด turn พลังก็จะหมื่นหนึ่ง พอพลังหมื่นหนึ่งปุ๊บ turn ละครั้งครับ กดใช้ ล้างบอร์ดได้ก็คือล้างทั้งของเราของเขานะ เหลือแค่มันตัวเดียว ก็คือบึ้มบอร์ดครับ แล้วก็เอาหมื่นหนึ่งตีเข้าไปเลย ประมาณนี้ ถัดไปก็จะเป็นเวทฟิวชั่นครับ ไม่ค่อยได้ใช้ Miracle Contact ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ มีใบนี้ Neo Fusion ใบใบใช้นะ ก็ใช้แค่ กดใช้ปุ๊บ โมวัตถุดิบจาก deck fusion เป็นเนออสออกมาใครก็ได้ ไม่สนเงื่อนไข แล้วก็ถ้าเกิดเนออสอ่ะ จะตายหรือจะกลับเข้า deck ครับ ถ้าเป็นพวกตัวพวกเนี้ย อยู่ไหนนะ นี่คอสโมเนออสครับ จบ turn จะเข้า deck ใช่ป่ะ ถ้ามีใบนี้อยู่ครับรีมูฟมันจากหลุม ไม่ต้องเข้า deck หรือว่าถ้าเกิดจะตายครับรีมูฟการตายได้ด้วย ใบนี้เก่งนะ ถัดไปก็เป็นอาร์มดากอนครับ search ได้จากตัวเวลเจ็ดนะ แต่ว่าเราจะไม่ search ใบนี้หรอก เพราะใบนี้ไม่ได้ใช้ ขึ้นมาก็ทิ้งครับ ชี้อาร์มดากอนหนึ่งตัว เอา monster หนึ่งตัวที่ชื่อเดียวกันครับ จาก deck หรือหลุม แล้วก็เลือกได้ครับว่าจะเอาขึ้นมือหรือจะ special ก็คือ special ตัวซ้ำออกมาครับ ไม่มีความหมายนะ ไม่รู้จะเอามาทำไม ถัดไปเป็น Instant Instant Contact ครับ จ่ายได้พันหนึ่ง special ไอ E Hero ครับ level เจ็ดนะ หรือต่ำกว่า หรือว่าเป็น Neo Spacian ออกมาจาก deck ถ้าเกิดเราไม่มี Neos อยู่บนสนาม ตัวที่ special มา effect negate point ก็คือจะเอามา Exceed เป็นเวลเจ็ดครับ เพราะว่า special เป็นพวกพวกที่เขาให้มาครับ Neo Spacian ไม่มีเจ็ดนี่ครับ มีเจ็ดตัวนี้ ก็ออกมาเป็น Exceed rank เจ็ดได้ แต่พวกตัวเก้านี่ไม่แน่ใจมาทำอะไรนะ อาจจะเก่งมั้ง เพราะว่าแต่จริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอก ถัดไปครับเป็นใบเก่งนะ ใบนี้เก่งมากๆนะ ควรจะใส่มาสามเพื่อให้จั่วได้นะ แต่เขาใส่มาแค่หนึ่งครับ เพื่อให้เราทิ้งเวลเจ็ด search อย่างเดียวเลย โอกาสใช้จึงน้อยมากๆนะ แต่ว่าเป็นใบจำเป็นนะ ใบที่บอกว่า สามารถชี้อาร์มดราก้อนหนึ่งตัวครับ เลือกได้ว่าจะเพิ่มพลังตัวนั้น ดาวละดาวละร้อย ก็คือถ้าเกิดชี้เวลสิบครับ ก็จะเพิ่มกดเทคปุ๊บ เพิ่มพลังให้มันได้ turn ละพันเลย ก็คือ turn เรากดเพิ่มพลังพันหนึ่ง turn เขาทิ้งมือยิงก็ได้พันหนึ่ง ทำให้พลังมาถึงหมื่นได้เร็วขึ้นนะ อีกเทคก็คือจะ search อาร์มดากอนครับที่ level เท่ากับหรือน้อยกว่าตัวที่ชี้ ก็คือถ้าเราชี้สิบเนี่ยเราก็ search อาร์มดากอนได้ทุกตัวเลย เป็นใบที่เพิ่มมือนะครับ เอาไว้ทิ้งคอร์สได้ แล้วก็เป็นใบเปิดอีกใบครับใบนี้ กดใช้ปุ๊บ special อาร์มดากอนเวลสามครับ ก็คือใช้เพื่อ special ตัวนี้ พอตัวเป็นตัวเริ่มนะอาร์มดากอนเวลสาม ก็คือใบเปิดสำหรับ deck เนี่ยครับมี สามใบนะ มีอาร์มดากอน มีตัวคีปเปอร์นี่ แล้วก็มีเวทนี่สามใบเท่านั้น ถ้าเกิดพวกนี้ไม่ขึ้นก็คือผ่านเลยเล่นไม่ได้ อ่ะใบสุดท้ายครับกับดัก เปิดใช้ปุ๊บชี้อาร์มดากอนหนึ่งตัว เพิ่มพลังพันหนึ่งครับ ตามอาร์มดากอนในหลุม ที่ดาวเท่ากับหรือน้อยกว่าก็คือเป็นใบปั๊มพลังครับทำให้พลังมาถึงหมื่นได้ง่ายๆนะ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับ deck นี้นะพวกเอ็กต้าก็จะเป็น hero ครับที่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ใช้จริงก็มีแค่สองตัวครับ มีแค่นี้ Shining neos Flame Wingman พลังเพิ่มสามร้อยตามธาตุต่างครับ แล้วก็ถ้าเกิดมัน special มาจะได้ยิงการ์ดบนบอร์ดตามธาตุต่างด้วย แล้วก็ไม่ตายจากเอฟเฟกต์การ์ด ถัดไปก็จะเป็นตัวที่ใช้ก็จะมีนี่ อาร์ม neos ครับ ก็ถ้าเกิดมา special มา สามารถชี้มังกรหนึ่งตัวในหลุม สั่งทำลายมอนทุกตัวครับ ที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ที่พลังน้อยกว่าตัวที่เราชี้ ก็คือเวลาเราใช้ไอ เนออสฟิวชั่นเนี่ยครับ จะโม่เนออสเป็นหนึ่งตัวใช่ แล้วถ้าเกิดอยากยิงตัวใหญ่แล้วก็โม่เวลสิบไปเลย พอไออาร์มเนออสออกปุ๊บ เอฟเฟกครับ ชี้อาร์มเนออสไออาร์มดากอน ก็คือจะบึ้มบอร์ดฝั่งข้ามครับ ทุกตัวที่พลังต่ำกว่า สามพัน ก็คือจะฆ่าเขาได้น่าจะทั้งบอร์ดแหละ แต่ความเก่งจริงๆคือเทคล่าครับ ถ้าเกิดการไปเนี่ยฆ่ามอนฝั่งข้ามได้ อ่า จาก battle ตีมอนตายเงี้ย กดใช้ครับ ตัวที่จะได้เทคก็คือ ในช่วง main phase ครับ speed สองนะ tribute ตัวเองครับ แล้วก็ special ไออี hero ที่เป็นฟิวชั่นครับ จาก extra deck ไม่สนเงื่อนไขเลย ก็คือตัวที่ฆ่ามอนได้ปุ๊บ ก็ special เป็น Shining ตัวนี้ออกมาปุ๊บก็ได้ยิงการ์ดด้วยเป็น speed สองนะ ยิงการ์ดแล้วก็เพิ่มพลังตีแรง ไม่ตายเฟกการ์ด ก็ประมาณนี้ครับ ไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก พวกเอ็กซินี่ก็ไม่ค่อยเก่งครับ แทนที่จะเลขเจ็ดเจ็ดนะ ถ้าเกิดเรามีเจ็ดตัวอยู่บนบอร์ดอะไรเงี้ย เราก็ไปต่อให้มันถึงสิบจะเก่งกว่า ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับอาร์มดากอนนะ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น gameplay ตาแรกนะครับ ของ deck ไออาร์มดากอนนะ ไอเริ่มหลังครับ มือแรกไม่ดีเลยนะ เพราะว่าไออาร์มดากอนตัวเนี้ยใช้งานจริงไม่ได้ครับ ลำบากมากๆ แล้วก็มังกรลมนะ อาจจะได้เรียกมังกรลมตัวหนึ่งครับ แล้วก็มีเป็น Keeper of Dragon ก็ จะได้ search fusion ครับ อาจจะได้เล่น neos นะ เดี๋ยวเราดูจั่วไปที่หกก่อน อันนี้ก็เป็นไพอาร์มครับไพอาร์มก็ special ได้นะ เพราะมีมังกรลมธาตุตัวอื่นอยู่ อันนี้ก็ขึ้นมาเป็นเวลสิบเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเริ่มเลยนะ เริ่มหลัง อันนี้เขาลงเป็นโอพาร์ครับ โอพาร์ลูกโลก ทีบิวแล้วก็ special โอพาร์ตัวอื่นจาก deck ได้นะ นอกจากตัวเอง แล้วก็มีเทค อื่นๆอีก อันนี้เป็นลูกแก้วครับ ลูกกะโหลกไอหัวกะโหลก หัวกะโหลกบอกว่าถ้าเกิด control โอพาร์ตัวอื่นอ่ะ อ่า ทิ้งมันครับ search โอพาร์ ตัวอื่นได้ ก็คือทิ้ง search นั่นแหละ ทิ้ง search ครับ search เป็นโมไอนะ โมไอนี่เหมือนว่าถ้าเกิดเนี่ยครับ ถ้าเกิดมีโอพาร์ตัวอื่นอยู่ special ได้ เป็นตัวช่วยโดด special ฟรีครับ แล้วก็ลูกโลก ลูกโลกนี่ทีบิวครับ special โอพาร์ตัวอื่นจาก deck ได้ ออกเป็น ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ ดาวเสาร์ครับ ตัวนี้ก็เป็นห้าดาวนะพอเข้ามาเป็น เอ็ก ซี แรงห้า นี่เป็นวิมานครับ ให้บอกว่าเธอครั้ง speed สองนะ ชีมอนหนึ่งตัวที่หงายหน้าอยู่ แล้วก็มอนเอ็กซิสโอพาร์หนึ่งตัวครับ เอาเป็นตัวที่ช่วยเบิ้ลพลังครับ เร่งพลังนะ อ่า monster ตัวที่ชี้พลังจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ เอามันชี้ใครนะ อ๋อ and หนึ่ง exit อ๋อก็คือชี้พวกโอพาร์เอ็กซิสในหลุม เป็นตัวที่เพื่อช่วยเพิ่มพลังให้ตัวที่ชี้ครับ ตามโอพาร์ในหลุมนะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีอีกอ่ะ แล้วก็เอาตัวนั้นมาเสียบเป็นไส้ให้ตัวนี้ อ่ะเนี่ยเทคล่างน่าไปเทคใช้ครับ บอกว่า speed สองนะ ถอดสองไส้ ใน gauge ถ้าเกิดฝั่งข้ามใช้เฟกมอน อ๋อ ก็คือถอดสองใน gauge เฟกมอนได้ น่าใช้ตรงนี้มากกว่า ก็เป็นตัวยืนบอร์ดใน gauge นะ ซึ่งตรงนี้จะลำบากนะ เพราะว่าพวกอาร์มดากอนเรามันจะใช้เฟกไปเรื่อยๆใช่ปะล่ะ ถ้าโดนใน gauge ก็นิ่งไงนะ เซตสองครับ อันนี้เขาเติมไส้นะ เทคเทคเมื่อกี้ครับที่ว่า ชี้หนึ่งตัวแล้วก็ชี้ในหลุม เพิ่มพลังได้ เซตสองนะ เธอจั่วครับ อ่ะจั่วเป็นใบเพิ่มพลังของอาร์มดากอนครับ แต่ว่า ไตเราก็เรียกอาร์มดากอนไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าตัวเวลสามมันไม่ถูกนะ รอบนี้เราจะเล่นเป็นเนออสละกัน ก็ลง Keeper ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ search ครับ ก็ทิ้งเป็นอาร์มดากอนตัวที่ไม่ได้ใช้ไปเลยครับ แล้วก็ search เป็นเนออสฟิวชั่น ใช้เลย โม่ครับ โม่เนออสกับอาร์มดากอนนะ ออกเป็นอาร์มเนออส ตัวนี้เก่งนะ ฆ่ามอนได้ก็ สั่งแปลงร่างได้ ออกเป็นเนออสตัวใหญ่ เป็นตัวไหนนะ ตัวนี้ ตัวนี้เก่งมาก Shining ใช้เฟกครับ ก็อย่าใส่อีกนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราสามพันห้านะ ใหญ่มากๆ ตีครับ ตีปุ๊บเขาเปิดกับดัก ไม่ค่อยได้เห็นนะ พวกแก๊งนี้ มาบอกว่าทุกครั้งที่มีเครื่องจักรสเปรย์ อ๋อ ถ้ามีเครื่องจักรสเปรย์ก็ยิงสามร้อย ตีครับ ใหญ่กว่านะ ตีเทคโกเทคด้วย เพื่อที่เทคมันจะให้เราสั่งแปลงร่างได้นะ ตรงนี้เขาใช้กับดักครับ สโตนเฮน ถ้าเกิดมอนโอพาร์ตที่ควบคุมถูกทำลายด้วยเอฟเฟกหรือว่า battle ตกลงหลุม สเปรย์โอพาร์ตหนึ่งตัว จาก deck ได้ตั้งกัน อ่า ก็คือสเปรย์เพื่อนครับ อันนี้เป็นใคร เครื่องบิน เครื่องบินนี้ก็สเปรย์มาปุ๊บโม่ได้หนึ่งตัวครับ โม่เสร็จก็ชี้มอนหนึ่งตัว พลังลดตาม level หรือ rank สองร้อย เอฟเฟกครับโม่ โม่เป็นไอแผ่นป้ายนะ ก็แผ่นป้ายนี้เป็นตัวเก่งนะ เป็นตัวเก่งในสมัยนู้นเลยตอนที่มันออกใหม่ๆ เก่งมากๆ อ่ะผ่านเลย อ่ะตาเขาครับ มีฟิลนะ ฟิลนี่บอกว่า remove แก๊งมันหนึ่งตัวครับ สเปรย์เพื่อน ชุบเพื่อนได้ เอฟเฟกของมังกรนี่ก็ อะไรอะถ้าอยู่ในหลุมจ่ายรายพันหนึ่งสเปรย์ได้ แล้วก็เอฟเฟกของหัวกะโหลกครับ ทิ้ง search search เป็นโมไอเหมือนเดิมนะ สเปรย์ครับห้าห้า ตรงนี้บอกเขาเริ่มเยอะนะ เราใช้เฟกของอาร์มเนออสเลย แปลงร่าง ออกเป็น Shining Wingman ครับ เอฟเฟก Shining Wingman ก็จะได้ยิงการ์ดบนบอร์ดครับ ตามจำนวนธาตุที่ต่างกันนะ ตรงนี้จะมีแสง มีมืด แล้วก็มีดินครับ ได้ยิงสามใบ เราก็ยิงมอนทิ้งทั้งหมดเลยครับ เพราะกับดักนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะ เอฟเฟกต์ลูกโลกครับ มีอะไรอีก ถ้าอยู่หลุม สามารถ remove การ์ดเขาไอโอพาร์ตหนึ่งใบ เก็บขึ้นมือได้ เอาตอนนี้เหมือนเขายังไม่ normal เลยนะ normal ลูกโลกครับ เอฟเฟกต์แผ่นป้ายก็สเปรย์ตามได้ ออกเป็น number สามหกนะ ตัวนี้ อ่า ถอดหนึ่งไส้ครับ ชี้มอนหนึ่งตัว เปลี่ยนพลังเป็นศูนย์ไปเป็นศูนย์ครับ แล้วเข้า battle เลย ตีมาไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรามีเป็นไอ้นี่ Neos Fusion ใบขี้โกงของ deck นี้นะ เป็น deck อาร์มดากอนนะ แต่ว่าเล่นฝั่ง neos อ่ะ น่าจะเก่งกว่า ก็รีมูฟกันตายได้ แล้วก็ tribute ตัวเองครับ tribute ตัวเองสั่งยิงการ์ดได้หนึ่งใบ เขายิงเป็นไอ้ Shining Wingman นะ แต่ว่า Shining Wingman มีเอฟเฟกบอกว่าไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกการ์ดครับ ตัวเนี้ยเก่งที่สุดของ deck นี้แล้ว น่าจะเก่งดีไม่ดีเก่งกว่าอาร์มดากอนอีก อ่ะโจพายมีตัวครับ ใช้เฟกพายเลย ทิ้งครับสเปรย์ แล้วก็ตีครับ แค่นี้ก็ตายละ อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นตาแรกนะครับ ตาแรกก็จะเป็นเล่นฝั่งของ neos ละกัน เพราะว่ามือไม่ค่อยดีนะ ก็เดี๋ยวตาที่สอง ตาที่สามเดี๋ยวไปดูการเล่นของฝั่ง อาร์มดากอนบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สองนะครับ ตาที่สองเริ่มหลังเหมือนเดิมนะ ตานี้ก็ไม่เหมือนเดิมสิ ทอยเหรียญแพ้ครับ ได้เริ่มหลัง แต่ว่า <coughs> ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่ามือแรกไม่มีอาร์มดากอนนะ แต่ว่ายังดีที่มีเป็นเนออสฟิวชั่นนะ ก็จะเล่นเนออสได้ด้วย ตอนนี้เริ่มหลังครับ ให้เขาเริ่มก่อนเลย อ่ะ เซตสองใบครับ อันนี้เป็นปกติของ format นี้นะ เพราะมันเป็น event ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาก็มี deck ที่ไม่ค่อยเก่งมาสู้กันครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ turn จั่วครับ อ่ะ ทีนี้จั่วใบเก่งครับ ได้เล่นละ อาร์มดากอนทันเดอร์ level สาม ตัวนี้ตัวเก่งครับ ตัวนี้ตัวกาก ไม่ควรจั่วได้นะ ก็พอจั่วปุ๊บก็ลงเลยครับ เอฟเฟกก็ทิ้งมือหนึ่งใบ แปลงร่าง ทิ้งตัวเวลห้าครับ เพราะตัวเวลห้าบอกว่าถ้าเกิดโดนทิ้งด้วยเอฟเฟกของมังกรจะได้ search มังกร level ห้าหรือมากกว่าที่เป็นธาตุลมขึ้นมือได้ เอฟเฟกครับ search ไปเวลเจ็ดนะ เพราะเอฟเฟกของเวลเจ็ดถ้าเกิดโดนทิ้งด้วยเอฟเฟกของมังกรจะได้ search การ์ดที่ติด text อาร์มดากอนได้ อ่ะเป็นเวลเจ็ดครับ เอฟเฟกเวลเจ็ด search เป็นใบเพิ่มพลังครับ แล้วก็รีมูฟการตาย ไอ้ tribute การตายได้ด้วย แบบเอามันออกการตาย เอฟเฟกเวลเจ็ดครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ แปลงเป็นเวลสิบครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แบบว่าไต่ curve ได้อย่างถูกต้องครับ เราก็จะเสียมือไม่มากเท่าไหร่นะ ก็ยังเหลือเนออสไปเล่นเป็นไม้สองด้วย แล้วก็มีเป็นเนออสสปิริตเอาไว้สเปรย์มากันตายได้ กดเทคครับ เพิ่มพลังนะ แล้วก็ใช้เฟกของเนออสฟิชั่นต่อเลย ออกเป็นอาร์มเนออสเหมือนเดิมครับ ช่วยกันตีนะ ตีโดนเป็นไอโทเมโตครับ อันนี้น่าจะเป็น deck ไอ้นี่นะ เทพมารที่จะเล่นไปเมื่อวานครับ สั่งสเปรย์นะ ออกเป็นยูเบลครับ ยูเบลนี่ก็ลำบากนะ เพราะว่าตีไปเขาก็ไม่เจ็บ แต่เดี๋ยวมันจะต้อง tribute ตัวเองครับ ไม่ tribute เพื่อนหรือว่าทำลายตัวเอง ตอนจบ turn นะ ก็ตีไม่ได้ก็ไม่ตีครับ ปล่อยไป ตัวนี้เป็นเมทัลสลามนะ สลามก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะไงตัวเราใหญ่กว่าอยู่แล้วของเราสี่พันกับสามพันห้าใช้สองแล้วผ่านเลยนะ ตรงนี้ก็ใช้เฟกของอาร์มดากอนครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ยิงการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เพิ่มพลังพันหนึ่งทิ้งครับ ยิงไปเซตนะ เพราะพวกนี้เราทำอะไรมันได้อยู่แล้ว อ่ะ end phase ครับ เอฟเฟกของยูเบลนะ สั่ง tribute มอนหนึ่งตัว หรือว่าทำลายการ์ดใบนี้ ทำลายตัวเองนะ ไม่ได้แปลงร่างนะครับ เพราะว่ามันจะต้องถูกทำลายด้วยการ์ดใบอื่นถึงได้แปลงจั่วครับ อันนี้ก็เป็นใบเริ่ม combo ของ deck นะ สเปย์อาร์มดากอนเวลสาม เอฟเฟกของเวทต่อเนื่องครับ เพิ่มพลังอีกเป็น หกพัน ไอสลามนี่ไม่ตายจาก battle นะ ก็เลี้ยงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยใช้เฟกของอาร์มดากอนทิ้งมือยิงก็ได้ เซตอีกใบครับอาร์มดากอนครับยิงเลย ยิงสลามทิ้งครับ เพราะเดี๋ยวเราจะตีละ เพราะว่าเราฟาร์มพลังมาเยอะละตาหน้ากดเวทก็แปดพันครับ ตีเข้าก็ตายเลย จะเป็นมังกรครับ ลูกมังกร เฟกครับเพิ่มพลัง แปดพัน แล้ว ตีเลย ตอนนี้ใช้เป็น limit reverse ครับ ชุบเป็นยูเบลนะ ก็เหมือนเดิมครับยูเบลตีไปก็ไม่เข้า ก็ไปปล่อยเข้าไปครับ end phase เปิดสลามไปที่สองนะ เฟกอาร์มแล้วก็ครับ ทิ้งยิงเลย ยิงสลามทิ้งครับเกะกะ อันนี้เขาตีมาครับ ก็ไม่มีใครเจ็บนะ เซตเพิ่มหนึ่งใบครับ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับ ตอนจบ turn จริงๆอ่ะ อย่างที่บอกครับยูเบลมันเล่นลำบากครับ ถ้าเกิดเมื่อตะกี้เขาชุบ limit reverse มาใช่แล้วเขาบิดครับ หักคอยูเบลทิ้งเนี่ย ก็ได้สเปรย์ไปล่างสองมาแล้ว แต่ว่ายูเบลสเปรย์มาก็ไม่มีความหมายครับ เพราะว่าอาร์มดากอนอ่ะ สั่งยิงได้ยูเบลมันเป็นมอนยุคเก่าครับ ไม่ตาย battle ก็จริง แต่ว่าโดยเอฟเฟกต์ยิงก็ตายไปเลย มันถึงกับง่อยๆครับ น่าสงสาร จั่วครับ เป็นมือก็ใช้ได้ แล้วก็ใช้ปั๊มพลังไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นยูเบลแล้ว ใช้เพกอาร์มเนออสเลยครับทีบิวออกเป็นเนออสตัวใหญ่ อันนี้ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนะครับ ก็เล่นสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ายังไงเราคุมบอร์ดละ เพราะว่าอาร์มดากอนเรา เก้าพัน แล้วใหญ่มากๆนี่ครับ ตอนนี้อาร์มดากอนหมื่นหนึ่งก็กดเทคได้ครบ กดเทคบึ้มบอร์ดได้ด้วย ก็คือกดปุ๊บก็บึ้มบอร์ดทิ้งไปเลย กดเทคครับ บึ้มทิ้งเลยนะ แล้วก็ใช้เฟกของไอเนออฟิชั่นครับกันตาย อ่ะยูเบลครับ ให้ออกเป็นยูเบลครับ แล้วก็เปลี่ยนตั้งกันนะ กันไว้ก่อนครับ เผื่อเจอท่าแปลกๆนะ เพราะเดี๋ยวเราค่อยใช้เฟกของอาร์มดากอนนะทิ้งมือแล้วยิงยูเบลทิ้งก็ได้ เพราะยังไงมาไม่ตายจาก battle อยู่แล้วครับ สบายๆอ่ะออกเป็นยูเบลร่างสามครับ ก็คือตัวนี้ถ้าเกิดตีใส่อาร์มดากอนครับ เราก็จะโดนยิงหมื่นหนึ่งเลยนะ แต่ที่บอกเมื่อกี้ครับ ความน่าสงสารก็คือเรียกก็ยากครับ ไม่มีเทคการตายนะ ก็คือเข้าทางเขาปุ๊บ เราก็ดิดมือยิงเลย นี่ครับ ทิ้งมือยิง เขาใช้เป็น search มอน ไอ้นี่ครับ search มอนศูนย์ศูนย์นะ ก็ search เป็นบีฮอกกิ้ง ลงครับ search เพื่อนนะ search เป็นเว่ครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญแล้ว เพราะว่าเราหมื่นหนึ่งแล้วเราใหญ่สุดๆไปละ ให้เขาเล่นไปครับ Tribute ครับ เป็น Dark Summoning นะ Tribute Spell เป็นลาเปียลจาก deck เลย สี่พัน นะ มีเวทด้วย ฟิวจั่วครับ แล้วก็ Dark Summoning นะ รีมูฟ เสิร์ฟเพื่อน เสิร์ฟเป็นฮาร์มอน เอฟเฟกไอ้นี่ครับ เวทต่อเนื่องนะ ทิ้งชุบ แล้วก็ใช้ใบสั่งฟิวชั่นครับ รีมูฟฟิวชั่นนะ สามตัวครับ ออกเป็นไอแฟนตาซีเอ็มเพอร์ครับ ตัวนี้มันบอกว่าเธอละครั้งครับ สั่งชีมอนหนึ่งตัว ยิง life ตามพลังอ่ะ หารไหม ยิง life ตามพลังหารครึ่ง แต่ว่าเป็น original พลังครับ เป็นพลังตั้งต้น ก็ไอ้หมื่นหนึ่งเป็นพลังปลายละ พลังต้นก็คือ สามพันครับ ก็คือโดนยิงแค่พันห้ายังไงก็ไม่เจ็บ อ่ะโดนยิงครับพันห้าเข้าเธอครับ เอฟเฟกของอาร์มดากอนครับ กดเทคบึ้มบอร์ดเลย ไอลาเปียวไม่ตายนะ เพราะว่าฟิลยังอยู่นะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าเราหมื่นหนึ่งแล้ว เราก็ตีเลย อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ครับ deck มันก็ช้าๆครับ มันต้องค่อยๆเล่นนะ สะสมพลัง ทำให้มันสู้ deck อื่นลำบากครับ แล้วมันต้องเสียของเยอะมากนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ อันนี้ยังดีนะที่เราแบบไต่ curve แบบเป็นอาร์มดากอนได้เรื่อยๆ ลองไม่มีอาร์มดากอนครับ มือเราจะหมดเลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูตาที่สามต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สามนะครับของ deck อาร์มดากอนนะ ตอนนี้เริ่มหลังครับ มือแรกจะมีเป็นลูกมังกรครับ มีเป็นคีปเปอร์ด้วย แล้วก็เป็นอาร์มดากอนเวลสิบครับแนวฟิวชั่นนะ แล้วก็ใบสเปรย์อาร์มดากอน มือตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับ เลือกเล่นได้จะเล่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อ่ะเป็นมาริเชตนะครับ ก็ให้เขาลำไปครับ สเปรย์เพื่อนนะ แล้วก็สั่งลิงก์ เป็นตัวลิงก์หนึ่งครับ search field แปะ field เลย แล้วก็ลิงก์ต่อ ลิงก์สองครับ ตัวนี้เอามารีมาเสียบได้เอฟเฟกครับ แล้วก็สั่งลิงก์สามฟิลก็เพิ่มพลังนะ ตัวลิงก์ก็ชุบครับ ให้เขาลำไปเรื่อยๆ เพราะเราไม่มีของขัดครับ deck ไม่มี hand trap มาให้มาเสียบไส้ครับ สามพันเก้านะ สามพันเก้ายังพอโอเคครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ได้ ไปลิงก์ต่อครับ เป็นลิงก์ลิงก์สี่ ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มพลังของฝั่งเขานะ ตัวนี้จะใหญ่มากๆ มันจะเพิ่มได้ทีละหกร้อยมาเรื่อยๆ เป็นหกเจ็ดพันเลย อ่ะ สี่พันหกครับ ตัวนี้ก็จะเกินระยะนะ เพราะว่าไออาร์มดากอนเนี่ย turn แรกเราได้แค่ สี่พัน เต็มที่ แต่ว่ามันไม่ตาย battle ครับ เราก็ยังพอไหวอยู่นะ ตัวเป็น Instant Contact เอฟเฟกครับเพิ่มพลังอีกเป็น ห้าพันสองร้อย นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวใช้ Arm Dragon Flash ครับ เสือสามดาวนะสามดาวทิ้งมือ แปลงร่างครับ ห้าครับทิ้งมือต่อ ออกเป็นเจ็ด อ่ะเจ็ดทิ้งมือครับ ออกเป็นสิบนะเนี่ยครับอย่างที่บอกอะว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้ไต่ curve อย่างถูกต้องเนี่ยมือเราจะหมดเลยนะเหมือนเราต้องทุ่มทุนทุกอย่างครับเพื่อเรียกเป็นอาร์มดราก้อนนี่ออกมา แต่ว่านี่ก็ยังดีครับเพราะว่า มันไม่ตาย battle นะถ้าเกิดเรานอนไปเรื่อยเงี้ยเราค่อยๆ ทิ้งมือฟาร์มพลังไปเรื่อยๆครับอาจจะมีจังหวะที่จะโงหัวไม่ได้สู้ได้บ้างนะ เนี่ยครับทิ้งมือเสียมือทั้งหมดเพื่อเล่นมันตัวเดียว ลงเป็นมาริเช่ครับ ลำต่อนะ อันนี้ก็เป็น อะไรล่ะ เก็บมั้ง อ๋อโม่ครับโม่ยิง อันนี้ก็เก็บขึ้นมือ ทันเดอร์โบครับ เรียบร้อยครับ เสียมือทั้งหมดเพื่อเรียกอาร์มดราก้อนออกมาแล้วแล้วก็ มันไม่มีเทคการตายครับถ้าเกิดไม่มีเวทต่อเนื่องเวทต่อเนื่องจะมาก็ต้อง ทิ้งตัวเวลเจ็ดครับซึ่งเมื่อตะกี้เราไม่มีนะก็คือโดนฟ้าผ่าตายง่ายๆเลยครับเสียมือทั้งหมด อ่าแล้วเขาก็เล่นต่อแค่นี้ครับตีมาก็ตายแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผมเด็กมันก็เป็นเด็กที่แบบเล่นสนุกสนุกนะเล่นเท่ๆ ถ้าเกิดจังหวะดีๆครับก็จะพอถูๆไถได้ใน event นี้แหละ แต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าเกิดแบบมือมันมือมันต้องบล็อกนิดนึงครับถึงจะพอเล่นได้นะไม่ถึงกับเก่งเลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเด็คยืมเด็คที่สองนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ